ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเทสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาติตังตัสมาหิภูตานิสาเอ ทสัพเพเมตังกโรธมานุสยาปจายทิวาจรันโตจะหรันติเยภริงตัสมาหิเนรักขตาอัปปมันตายังกินจิเวตังอิตวาหุรังวาสังเกสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาสิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปเนตังยถาจกาสังกยมุเนสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกณฑิธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุงกลาอัตสตังวสันทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเต ทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมมิสังเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทังเหนเนกามิโนโกนมัสสาสนังมิเตปันติปันตาอมตังวิไทยอรันธามุทาเนปุติงปุญญมานาอิทัมมิสังเรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทกิโลปัทวิงสิโตสิยายโตติวาเตวิอสัมมกัมปิโยตตุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติกัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกินจาปิเตโหนติปุสัพพมันตานะเตภวังอันธมมาทิยันติอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนะสัมปทายตยันสุธรรมาจหิตาภวันติสังกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญญสีลัพพตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปาเยหิจเวปโมโตจจาริฐานานิอภาโภกาตุงอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภาโพโสตัสสะปฏิจตายอภาปตาจิตตปทัสสะวุตตาอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนังปะคุมเทยถาภูสิตังเกกิมหานามาเสปฐมัสมิงกิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตรธรร มวรังอเทสยิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนเพจาอวิรุณหิฉันทาเนปันติเทรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสโพธิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสโพธิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทโพตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสโพธิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโหตุ ยานิทโพตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะพุทธาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาติตังตัสมาหิพุทธานิสาเอ ทสัพเพเมตังกโรธมานุสยาปจายทิวาจรันโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตาอัปปมันตายังกินจิเวตังอิตวาหุรังวาสังเกสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปเน ตังยทัจจกาสังกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกณฑิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยังพุทธเสโธปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยปุงกลาอัตสตังวสันธาจัตตาริเอตานิโยคานิโหนติเต ทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทังเหนเนกามิโนโกนมัสสาสนังมิเตปันติปันตาอมตังวิไทยอรันธามุทาเนปุติงปุญญมานาหิทังวิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทกิโลปัทวิงสิโตสิยายโตติวาเตปิหสัมมกัมปิโยตโตปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติกัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกินจาปิเตโหนติปุสัพพมันตานเตภวังอันธมมาทิยันติธัมปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยันสุธรรมาจหิตาภวันติสังกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญญศีลัมปตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปาเยหิจเวปโมโตจจาริฐานานิอภัพโภกาตุงอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทเจตสาวาอภัพโภโสตัสสะปฏิจทายะอภัพพตาจิตตปทัสสะวุตตาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนัปปะคุมเพยถาภูสิตังเกกิมหานามาเสปฐมัสมิงกิมเพตถุปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตรธรรมวรังอเทสยิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนเพจาอวิรุณนิชันทาเนพันติเทรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเก ตถาคตัง devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu.